สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้แม่อุ๋ยพ่อชอนแล้วก็น้องๆนะคะกำลังเดินทางกันค่ะ พวกเรากำลังเดินทางไปโคโลราโดกันนะคะ เพิ่งจะได้ออกจากบ้าน ตอนนี้เป็นเย็นวันศุกร์เวลา สี่โมงกว่าๆนะคะ สี่โมงเย็น ได้ฤกษ์ออกเดินทางกันค่ะ นี่นะคะบรรยากาศบนท้องถนนฟรีเวย์ ไอ สี่สิบห้า นะคะ ที่เชื่อมต่อจากฮิวสตันไปที่เมืองดัลลัสนะคะ ขับมาถนนก็โล่งสบายดีนะคะ รถไม่ติดมากค่ะ มีเป็นบางช่วงเท่านั้นนะคะ ที่ดูจะรถเยอะหน่อยนะคะ โลแกนหลับค่ะไปกันแบบชิลๆนะคะ ไม่รีบนะคะ ค่ำไหนนอนนั่นนะคะ กะว่าจะเดินทางสักประมาณ ห้า ชั่วโมงนะคะ น่าจะไปเช็คอินที่เมืองวิชิตาฟอลส์นะคะ ซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของดัลลัสขึ้นไปนิดหน่อยค่ะพาชมบรรยากาศข้างทางไป ด้วยนะคะ
What are you eating?
ตอนนี้แวะซื้อขนมนมเนยนะคะ โลแกนตื่นแล้วก็จะซื้อน้ำซื้อขนมให้เด็กๆทานค่ะ
Cool. Hudson.
เพราะอีกยาวไกลเหมือนกันนะคะกว่าจะถึง ส่วนแม่อุ๋ยต้องการกาแฟอย่างแรงเลยนะคะ วันนี้ก็ยุ่งแพ็คของทั้งวันเลยค่ะ มาแพ็ ควันสุดท้าย นาที สุดท้ายเช่นเคยนะคะ
Say hi.
บ้านไหนเป็นกัน บ้างเอ่ย
Hudson, say hi.
ตอนแพ็คนี่ก็จะวุ่นวายเหมือนกันนะคะ ครบไหม เอาอะไรไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ณตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วค่ะ ชิลได้อย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวยังไงแม่อุ๋ยจะอัปเดตบรรยากาศ การเดินทางให้ชมไปเรื่อยๆนะคะ หวังว่าจะได้ถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะออกเดินทางต่อแล้วนะคะวิวสวยดีนะคะ ข้างทางบรรยากาศดีค่ะ กำลังเย็นแล้วนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เจอกันไวๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย